ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น TV Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผม Lumiair ในวันนี้เนี่ยกลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม ToiletTowerDefense นะครับเนาะก็ห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าย้ายห้องนั่นเองนะคนดูนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอาจจะ ไม่ได้ลงคลิปนานอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ stream เลยนะทุกคนก็ใครที่คิดถึงเนี่ยก็อย่าลืม Comment บอกผมด้วยนะครับคิดถึงพี่เหลือเกินนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเกม ToiletTowerDefense นะได้ทำการอัปเดตนะครับผมนะคือยังไม่ได้ทำคลิปEP ที่แล้วเลยนะครับตอนนี้อัปเดตใหม่มาแล้วนะคนดูเป็นอัปเดตฮาโลวีนนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีคู่นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าเราไม่มีใครนะครับผมนะไม่ใช่ <laughs> โอเคนะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนมานะคนดูนะเรียกง่ายๆว่าเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองไม่ใช่ อีเวนต์คริสต์มาสพูดผิดนะครับคือเรียกง่ายๆก็คืออีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะคนดูนะก็มีตัวละครใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับคนดูประมาณ4ตัวได้นะครับเยอะป่ะวะไม่รู้นะครับก็จะเป็นกล่องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้เลยนะครับนี่นะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะนี่นะคนดูเป็นกล่องฮาโลวีนนั่นเองกล่องคริสต์มาสเรียกเป็นอะไรกับฮาโลวีนวะเนี่ยคือกล่องคริสต์มาสนั่นเองนะคนดูนะแล้วก็มีตัวละครให้เราสุ่มถึง4ตัวกันเลยทีเดียวนะครับเป็น กล่องคริสต์มาสนะมีเจ้าตัวของ 60% นะคนดูDPS เนี่ยอยู่ที่ 1,000 นะครับเป็นตัวเกลือนั่นแหละนะ แล้วก็เป็นตัวเพิ่มตังค์นะครับอยู่ที่600ตัว Legend นะครับ DPS เนี่ยอยู่ที่ 9,000 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวคล้ายๆตัวสีชมพูนะครับคล้ายๆเซเลอร์มูนนะ DPS เนี่ยอยู่ที่ 20,000 กันเลยทีเดียวนะคนดูนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงมากนะครับวิธีการสุ่มเนี่ยเราจะใช้หัวใจในการสุ่มนะครับก็สามารถเติม Robux ได้นะกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าผม ไปสืบมาเนี่ยก็คือเราจะต้องเล่นด่านนะคนดูก็คือเล่นด่านทั่วไปนั่นแหละถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้หัวใจมานะคนดูนะ ก็ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะคนดูก็เดี๋ยวเรามาลองในคลิปนี้กันเลยละกันนะโอเคคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวใหม่นะครับผมนะไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวพวกนี้นะคนดูนะแล้วก็เหมือนจะอัปเดตตัวละครมาอีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ในหน้าตู้นะคนดูไม่รู้มันจะโผล่มาหรือเปล่านะครับเป็นตัวละครระดับ Legend นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคนดู เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่โผล่มานะครับก็เอาไว้ผมสุ่มได้เมื่อไหร่แล้วค่อยมาดูแล้วกันเนาะโอเคคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมได้มาใน stream นะครับมันเป็นเขาเรียกสว่านนะคนดูมันเป็นตัวสว่านนะครับซึ่งเราจะต้องเติมนั่นเองนะคนดูนะก็ราคาของตัวเจ้าตัวสว่านเนี่ยอยู่ที่599 Robux นั่นเองนะคนดูนะนี่นะครับผม DPS เนี่ยอยู่ที่ 25,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 0.2 กันเลยทีเดียวบอกกันเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเร็วแบบเร็วแรงทะลุนรกนะครับผมคือเร็วจริงนะก็ผมก็ยังไม่ได้เล่นมันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูในคลิปนี้นะครับว่าเจ้าสว่านเนี่ยมันจะโหดแล้วมันจะตึงหรือเปล่านะคนดูนะโอเคครับผมคนดูก็สำหรับตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นในอัปเดตนี้แล้วก็เล่นกับตัวสว่านนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวสว่านนะแล้วก็จะมีเจ้าตัวของ boost การลบ cooldown นะครับแล้วก็ boost damage นะแล้วก็ Green Lantern แล้วก็ตัวเงินนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าผมใช้ตัวของลด cooldown มาเนี่ยมันจะลด cooldown เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคนดูนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย cooldown มันเนี่ยอยู่ที่ 0.2 นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลด cooldown นะคนดูเนี่ย เหมือนจะลด cooldown ไป 20% นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลดหรือเปล่านะผมไม่เคยลองนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันละกันเนาะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะ of God of Year ไนจีเรียและโคลัมเบียหรือเปล่านะคุณดูนะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับเริ่มมาเนี่ยผมก็จะวาง Green ก่อนเลยละกันเนาะเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับนะใช้ Green ในการช่วยในการทำต้นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะคนดูนะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็มาเริ่มวางตัวตังกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับจะได้เป็นการเสียเวลานะคนดูนะครับเดี๋ยววางตัวตังตรงนี้นะคนดูจัดไป นะครับ ไม่รู้ว่าโหดเปล่านะครับอุ้ยโหตัวใหญ่มากเลยนะคนดูนะอันนี้ลองกดมาดูนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่คล้ายๆแบบพวกไททันเลยนะคนดูนะถ้าเทียบกับเจ้าตัวสารตาเนี่ยก็ใหญ่จัดๆเลยนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหญ่นะครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่750นะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้สว่านตีหรือเปล่านะคนดูแต่ผมว่าอาจจะใช้สว่านแบบเจาะอะไรเงี้ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะคนดูโอเคเดี๋ยวเรามาวางเจ้าตังต่อนะคนดูนะจะได้แบบว่ามีตังใช้ยามจำเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีตังใช้เลยนะครับผมนะ ก็เสียงผมอาจจะก้องหรืออาจจะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าย้ายห้องมานะก็ยังไม่ค่อยชินกับห้องนะครับเพราะว่าห้องมันค่อนข้างที่จะเสียงดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมัน แบบกล้องอ่ะนะครับเสียงมันอาจจะก้องนิดหนึ่งนะคนดูนะโอเคเดี๋ยวเรามาอัพเจ้าตัวของกินก่อนนะฮันโอเคแล้วก็มาอัพในส่วนของเจ้าตัวฟาร์มตังก่อนนะเราจะได้มีตังใช้ยามจำเป็นนะคนดูนะ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมมีอยู่ 1,200 นะคนดูเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวเราวางตรงไหนดีตรงนี้เลยดีกว่านะ จัดไปนะครับผมนะอุ้ยอ๋อนี่ไงครับมันจะเป็นสว่านแทงนะคนดูเข้าไปแทง ชัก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 นะดูเอ้ยมันหมุนได้ด้วยป่ะแทงชึกมันมีเอฟเฟกต์ไหมเดี๋ยวเราทำการโอเคเราเปิดเอฟเฟกต์อยู่นะคนดูนะแทงแทง damage เริ่มต้นเนี่ยครับอยู่ที่ 1,500 นะคนดูแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่1นะครับวงอยู่ที่20นั่นเองนะคนดูนะก็เป็นแบบว่าแบบหุ่นยนต์เขาเรียกสว่านนั่นเองนะครับสว่านเหมือนจะหมุนด้วยนะคนดูนะตรงนี้นะก็จะหมุนแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคอัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,200 นะครับในการอัพนะคนดูเดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่านะจ๊ะเรียบร้อยนะครับมันเปลี่ยนโมเดลไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแล้วนะเมื่ออ๋อนี่ไงมีกระบังอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนกระบังเพิ่มขึ้นมาเนาะ damage กลายเป็น 5,000 นะครับทีเดียวเนี่ย 5,000 เลยนะคนดูแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่1นะครับวงอยู่ที่25นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผมนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 2,000 นะคนดูก็รอตังไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมมี3,000 แล้วนะคนดูนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอัพเจ้าตัวของเขาเรียกอะไร ไอตัวสว่านกันเลยดีกว่านะครับดูดิว่ามันจะโหดไหมนะคนดูนะอัพ 3,000 นั่นเองนะจัดไปนะครับเฮ้ย โอ้โหสว่านกลายเป็นเลเซอร์แดงไปแล้วนะคนดูนะอุ้ยเป็นเลเซอร์แดงออกจากท้องนั่นเองนะครับเอ้ย damage เนี่ยกลายเป็น 2333.3% คืออะไรวะน่ะทำไมมันต้องมีจุดด้วยวะคนดูอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนดูนะแล้วก็จะเพิ่มวงมานะครับเป็นวงสีแดงนะคนดูก็วงเนี่ยกว้างสุดๆหยุดไม่อยู่เลยนะครับโอ้ยระยะเนี่ยอยู่ที่50เลยนะคนดูคือระยะเนี่ยกว้างจริงนะคนดูก็เป็นไฟสีแดงนั่นเองนะครับค่าอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะครับเดี๋ยวเรามาลองอัพกันดูนะคนดูนะจัดไปโอเคครับหลังจากอัพเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีไอ้ข้างหลังโผล่ออกมานะเป็นคล้ายๆ jetpack นั่นเองเนาะแล้วก็ยังเป็นไฟอยู่เหมือนเดิมนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะครับอ้าวอัพตันแล้วเหรอ อัพไม่กี่ขั้นเองนะครับอัพแค่4ขั้นเท่านั้นเองนะคนดูนะ damage เนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะครับแล้วก็วงอยู่ที่ 60 นะครับ cooldown อยู่ที่ 0.2 นั่นเองนะครับผมดูนะบอกเลยว่าตึงจัดมา ก็เดี๋ยวเรามาลอง buff เจ้าตัวของ cooldown กันดูนะครับดูด้วยว่ามันจะ buff ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะใช้ค่าวางเนี่ยอยู่ที่300นะครับเดี๋ยวเราลองกดกันดู1ทีจัดไปนะครับผมนะก็จะ buff cooldown เนี่ยลดลง15% นะครับก็จะ buff cooldown เนี่ย 15% นะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เห็นไหมอันนี้ cooldown 15% นะครับอุ้ยลดจริงๆด้วยนะคนดูนะ ก็ลดไป เหลือ 0.19 นั่นเองนะครับ เอ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะคุณดู โอเคนะครับ ตอนที่ยังไม่ buff เนี่ยอยู่ที่ 0.2 นะครับ พอเราวางปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น พอเราวางปุ๊บก็จะกลายเป็น 0.19 นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง up กันดูนะ ขั้นแรกนะครับผม ขั้นแรกเนี่ย ลบ cooldown ไป 10%นะครับ กลายเป็น 0.18 นะคนดูนะ โอเค เดี๋ยวเรา up กันต่อนะครับ จัดไปนะครับผม ขั้นนี้เนี่ยกลายเป็น 0.17 นะครับ โอเค up อีกขั้นหนึ่งเพื่อความตึง โอเค ตอนนี้ก็ 20%แล้วนะคุณดูนะ นะครับ นี่พอเราโอ้ยโดน stun นี่ว่าผมว่าแล้วมันเป็นอะไร โอเค พอเรา buff 20%ปุ๊บ cooldown เหลือ 0.6 นะครับ 0.16 โอ้โห โคตรที่จะตึงนะครับบอกเลยว่าเร็วจุดๆเร็วจัดๆนั่นเองนะคนดูนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูนะมาลองเล่นเจ้าตัวของสว่านดูนะครับดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะคนดูนะ ก็คือเพิ่งได้มาเมื่อตอน stream นะครับแต่ก็นานแล้วแหละเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคนดูนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาเล่นเจ้าตัวสว่านนะครับบอกเลยว่าตึงจัดจัดโอเคยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนดูนะก็ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ขอบคุณมากจากใจจริงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบายบุยจุ๊บจุ๊บ